ส่วนการจับถือครับก็ถือว่าไม่เคอะไม่เขินนะก็จับได้ดีครับเนี่ย นี่ไง ใครอยากเล่นเกมแบบจอใหญ่ๆ Genshin Impact นะโอ้ย iPad นี่คือตอบโจทย์ครับต่อกับจอยได้เนี่ยโหเกมเมอร์นี่ชอบครับก็นี่ครับเมื่อกี้ก็มีจังหวะ frame rate ตกเล็กน้อยกระตุกเล็กน้อยครับดีจริงๆดูเห็นไหมไหลลื่นเลยครับมันก็สามารถตัดได้คือมันเหมือนตัดบนคอมเลยครับ ก่อนจะไปแกะกล่องกันครับยังไงก็ช่วยฝากกด Subscribe ให้ช่องเรือเล็กของเราด้วยนะครับเราจะได้มีกำลังใจในการทำงานกันต่อไปครับรบกวนด้วยนะครับ สวัสดีครับรายการ THE UNBOX แกะกล่องครับแกะกล่องดีแกะกล่องโดนกับผมนายจอห์นวาครับคลิปนี้ครับมีของดีมาแกะกล่องรีวิวกันอีกแล้วครับกับเจ้านี้เลยครับบอกเลยว่าหายากมากๆครับกับเจ้าตัวนี้ครับ iPad Air ห้า นี่ครับจัดมาครบชุดครบเซตเลยครับไม่ว่าจะเป็น iPad หรือ Apple Pencil Gen สอง ครับซึ่งก่อนหน้านี้ครับบอกก่อนว่าผมใช้ iPad ตัว Gen หก นะกับ Apple Pencil ตัว Gen แรกแล้วบอกเลยว่าใช้มา สี่ห้า ปีเนี่ยยังใช้งานได้ดีอยู่เลยยังเร็วอยู่เลยครับแต่เมื่อเจ้าตัวนี้ออกมาครับด้วยสเปคด้วยอะไรก็แล้วแต่โอ้โหบอกเลยว่าไม่จัดไม่ได้ครับก็เลยไปจัดมาครับตัวนี้ครับอยู่ที่หน้าผมเนี่ยเป็นตัว iPad Air ห้า ตัว Wi-Fi ครับความจุที่ หกสิบสี่ กิกะไบต์ครับราคาเนี่ยอยู่ที่ สองหมื่นเก้าร้อย บาทครับนี่ราคายังติดอยู่ตรงนี้อยู่เลยครับอ่าแล้วก็ส่วน Apple Pencil Gen สอง ครับตัวนี้อยู่ที่ สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทครับแล้วสุดท้ายครับผมจัดประกันมาเพิ่มเติมนะครับเป็น Apple Care Plus เพิ่มเป็น สอง ปีครับก็โดยอยู่ประมาณ สองพันเก้าร้อย บาทครับรวมไปรวมๆอยู่ประมาณ สองหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทครับถือว่าราคาเนี่ยหนักพอสมควรครับแต่ถ้าเราได้ใช้งานมันเต็มที่ครับก็ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคานั่นแหละครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาลองดูว่าไอ้ตังที่ผมเสียไปเนี่ยมันจะคุ้มค่าแค่ไหนครับเดี๋ยวจะมาลองเล่นเกมใช้ปากกงปากกาให้พร้อมครับแล้วดูว่าคุ้มค่าไหมครับมาเดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกล่องกันเลยดีกว่าครับ มาครับนี่ผมได้แกะกล่องชำแหละออกมาก็แอบไปติดฟิล์มมาแล้วด้วยครับก็เป็นฟิล์มด้านธรรมดาเนี่ยติดมาเรียบร้อยครับเริ่มจากแกะออกมาก็จะเจอตัว iPad Air ห้า เลยครับนี่ครับเลือกสีดำมาครับซึ่งจริงๆแล้ว iPad Air ห้า เนี่ยมีให้เลือกถึง ห้า สีนะอ่านี่ครับ iPad Air ห้า ก็จะเป็นรูปทรงประมาณนี้ครับบอกเลยว่าดีไซน์เนี่ยไม่ต่างจาก iPad Air สี่ เลยครับต่อมาครับในกล่องมีอะไรครับก็นี่ครับก็เป็นพวกคู่มือการใช้งานนะและข้างในก็จะมีสติกเกอร์แถมมาให้ด้วยครับต่อมาครับก็จะเป็นนี่ครับสายชาร์จ ยู เอส บี Type C to Type C นะอ่ะให้มาหนึ่งเส้นครับและก็ยังไม่ลืมที่จะแถมตัวนี้ครับอะแดปเตอร์ครับตัวนี้ครับเป็นอะแดปเตอร์ fast charge นะยี่สิบ วัตต์อ่าให้มาด้วยหนึ่งอันครับก็ตรงนี้เป็น Type C นั่นเองครับส่วนตัว Apple Pencil ครับนี่ก็แกะมาแล้วเช่นเดียวกันครับเป็น Gen สอง นะในกล่องไม่มีอะไรเลยครับมาดูที่ iPad กันบ้างดีกว่าครับว่าดีไซน์เป็นอย่างไรและสเปคเป็นอย่างไรบ้างครับตัวนี้ครับเป็นตัวที่หน้าจอขนาด สิบ จุดเก้า นิ้วนะนี่แล้วก็ refresh rate นี่ยังอยู่ที่ หกสิบ เฮิร์ตซ์นะ ยังไม่ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เหมือนพวก iPhone หรือ iPad Pro นะ เพราะหน้าจอเนี่ยยังเป็นแบบ Liquid Retina อยู่ครับอ่าตรงนี้เป็นกล้องหน้าครับ เป็นแบบ Ultra Wide นะความละเอียดที่ สิบสอง ล้านพิกเซล ด้านหลังครับตัวนี้ครับเป็นกล้อง Wide นะ ความละเอียดเท่ากันเลยครับ สิบสอง ล้านพิกเซลเหมือนกันครับ แล้วก็มีโลโก้ Apple อ่าสวยงามตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้คือจุดเดียวที่ดีไซน์ต่างกับ iPad Air สี่ ครับ เพราะถ้าเป็น iPad Air สี่ ตรงนี้จะเขียนว่า iPad เฉยๆนะ แต่อันนี้ครับเขียนมาว่า iPad Air ครับ ก็แสดงว่าตัวนี้เป็น iPad Air ห้า นั่นเอง รอบเครื่องมีอะไรบ้างครับ ด้านบนอ่าเห็นไหมนี่นี่กล้องมันจับได้ไหมครับนี่อ่าด้านบนครับเป็นลำโพง สอง จุดนะแยกมาครับ แล้วก็ตรงนี้ครับเป็นปุ่ม Home ที่สามารถ Touch ไอ ดี ได้แกนหน้าไม่ได้นะตรงนี้ครับด้านข้างครับปุ่มเพิ่มลดเสียงครับ แล้วตรงข้างๆนี้ครับมันจะเป็นแถบแม่เหล็กครับไว้ทำไมครับ ก็ไว้ทำทำอย่างนี้ครับนี่ ไว้ติด Apple Pencil นั่นเองครับ ถอยลงมาด้านล่างครับนี่ด้านล่างก็จะมีลำโพงอีก สอง ตัวครับ พร้อมกับตัวรูชาร์จแบบ Type C นะนี่ให้มาครับอ่ะดูที่สเปคเครื่องกันบ้างครับ เจ้าตัวนี้สเปคเป็นอย่างไรครับ ตัวนี้ครับใช้ชิปเซ็ตตัวแรงครับ ตัวเดียวกับที่ใช้บน iPad Pro นะคือ Apple เอ็ม วัน ซึ่งตัวชิปเซ็ตตัวนี้เนี่ยจะมี ซี พี ยู และ จี พี ยู เนี่ยอย่างละแปด core เลยทีเดียว เรียกว่าแรงเหลือรับประทานจะเอาไปทำงงทำงานเล่นเกมรับรองว่าเหลือๆแน่นอนครับ ส่วนการเชื่อมต่อครับตัวนี้ครับเป็นบลูทูธ ห้าจุดศูนย์ ครับ แม้จะไม่ใช่บลูทูธตัวใหม่ล่าสุดนะ แต่ก็บอกเลยว่าต่อเนี่ยจะต่อหูฟังไร้สายไม่ว่าจะยี่ห้อใดก็จะไม่มี delay ครับ เรียกว่าเป็นบลูทูธที่เร็วเหมือนกันครับสำหรับ Apple ครับ ส่วน Wi-Fi ครับรองรับ Wi-Fi หก แรงเหลือๆนะ ไว้ทำงงทำงานอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเดี๋ยวคลิปนี้จะมาดูว่ามันแรงจริงหรือเปล่าครับ เดี๋ยวจะเล่นเกมแล้วก็ลองตัดต่อเล็กน้อยครับ ดูว่าใช้งานได้แค่ไหนครับ กับราคา สองหมื่นเก้าร้อย บาทครับ มาเมื่อพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ เอาครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบการใช้งานกันก่อนเลยดีกว่าครับ เดี๋ยวจะลองทดสอบเรื่องแรกคือเรื่องเล่นเกมนี่แหละครับ ซื้อมาก็เล่นเล่นเกมกับเล่นทำงานเนาะลองเล่นเกมดูก่อนเลยครับ เดี๋ยวเราเริ่มทดสอบจาก PUBG Mobile ก่อนเลยดีกว่าครับมา โอ้โห เปิดมาเสียงก็กระหึ่มเลยครับ อ่า นี่ เสียงกระหึ่มมาก ออกสองฝั่งครับ เป็นสเตอริโอ ก็ตอนนี้ครับผมเปิดแสงสีเนี่ยอยู่ที่แบบเกือบเต็มนะเนี่ยเนี่ยเปิดอยู่เกือบเต็มนะ แล้วก็ที่เห็นมันสีอาจจะไม่สวยเพราะผมติดฟิล์มแบบด้านนะ อ่ะมันก็จะ drop ความสีสันสวยงาม แต่ดูด้วยตาเปล่าเนี่ย บอกเลยว่าสีสันสวยมาก มาดูที่ setting กันก่อนครับ ติ้งดูที่กราฟิกครับ มากราฟิกครับตัวนี้ครับ กราฟิกปรับได้สูงสุดที่ Ultra เอช ดี นะ อ่า นี่นะครับ ส่วน frame rate ครับ เราสามารถปรับได้สูงสุดที่ Extreme นะ แต่ตัวกราฟิกเนี่ยต้องอยู่ในที่ balance กับ smooth เท่านั้นนะ อ่ะ ส่วนภาพเพิ่มก็จะประมาณนี้ครับ นี่ก็จะปรับได้ประมาณนี้เลยครับ ความสมความสว่างนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ในห้องซ้อมแล้วครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบว่าการจงการจับถือครับ หน้า iPad ขนาด สิบจุดเก้า นิ้วเนี่ยจะจับได้ดีขนาดไหนครับ แล้วก็ความเร็วความลื่นครับ ดูที่ว่าจะดีแค่ไหน พวก gyro gyro ด้วย เดี๋ยวเราทดสอบนะครับสำหรับเกม PUBG นะ อ่านี่ครับผมเปิด gyro หมดแล้วครับนี่ นี่ครับ gyro ครับ ก็ลื่นไหลดีนะ เดี๋ยวลองคุมดีว่าถ้าจอใหญ่ๆเนี่ยจะคุม gyro ได้หรือเปล่าครับ ปกติเนี่ยผมเล่นกับ iPad เนี่ยส่วนมากผมจะใช้นิ้วล่างนะ แต่ตอนนี้เดี๋ยวลองใช้ gyro ดูเลยครับมา โชะ โอเค นี่ครับ ก็ใช้ gyro ก็จะมีความงงๆนิดนึงนะ ด้วยความที่จอใหญ่มันไม่เหมือนกับตัว iPhone นะ แต่ถ้าเล่นไปสักพักเนี่ยน่าจะชินนะ แต่ iPad เนี่ยบอกเลยครับ จอเนี่ยเห็นกว้างกว่าเห็นได้ชัดเลยครับ ขอบเขตการมองเห็นเนี่ยตัว iPad จะได้เปรียบกว่า iPhone นะ ส่วนการจับถือครับก็ถือว่าไม่เคอะไม่เขินนะ ก็จับได้ดีครับเนี่ยสามารถเล่น สี่ นิ้ว ห้า นิ้ว หก นิ้วได้เลยครับนี่ครับเห็นไหมนี่ แล้วก็ลูกนี่ครับจับได้ดีเลยครับ สามารถตั้งปุ่มได้ค่อนข้างจะ free form นะ ส่วนเรื่องเสียงครับอ่ะเปิดดังๆให้ดูสักทีครับ นี่เปิดสุดแล้วนะ ดูครับ โอ้โห นี่ครับการจับถือก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมให้ดูแบตเตอรี่ก่อน ตอนนี้ผมต่อหูฟังบลูทูธกับ AirPods ตัว Gen สอง นะ อ่านี่อยู่ตรงหูผมแล้วก็อัดจอครับ แล้วก็เปิดแสงเกือบสุดนะ อ่า แล้วก็แบตตอนนี้อยู่ที่ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ก็เดี๋ยวดูกันว่าเล่นไปสักเกมหนึ่งเนี่ย จะลดไปประมาณเท่าไหร่ครับนะดูมา
Nope, nope, nope. Nope, nope.
นี่ไง
Nope, nope.
จับถือก็ประมาณโอเคครับ แต่ต้องเขาเรียกว่าอะไร ต้องตั้งปุ่มให้ดีๆนะ iPad เนี่ย เพราะมันจะเนี่ย เรื่องการถือการจับเลยนี่มันจะไม่ค่อยถนัดมือเท่าไหร่ครับ ไม่เคยใครที่ไม่ใช้ iPad มาครับ มาเล่นจอใหญ่ๆอย่างเงี้ยก็ต้องงงนิดนึงครับ พอมาเจอจอใหญ่ๆอย่างเงี้ยก็จะตกใจนิดนึงครับ แต่เล่น iPad เนี่ยมันก็ได้เปรียบครับ ตรงที่มุมมองมันจะกว้างกว่า แล้วก็ศัตรูเนี่ยจะเห็นได้ง่ายกว่าพวกบนบนมือถือนะ อย่างมือถือออกมาแล้ว
Nope, nope, nope.
นี่ไง เมื่อก่อนเนี่ยผมก็เคยเล่น iPad นะ แต่ไม่เคยใช้ gyro นะ เนี่ยเพิ่งมาหัดใช้ gyro กับ iPad Gen Air ห้า นี่แหละ อืม
Nope, nope, nope.
อ๋อ gyro ต้องพัฒนาเยอะครับสำหรับผม
Nope.
เห็นไหม อย่างน้อยก็ยังโดนครับ แต่ถ้าเป็นคนเนี่ยน่าน่าจะร่วงไปแล้วครับเรา
Nope, nope, nope.
นี่ครับ
Nope, nope. Nope, nope, nope.
Nope, nope, nope. Nope, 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 nope.
เป็นไง เจอ iPad Air ห้า เข้าไป รู้เรื่อง แล้วแล้วด้วย iPad จอใหญ่เนี่ย พอตัวตัวเนี่ย เออ ผมว่ามันทำได้ดีกว่า ไอ้พวกมือถือนะ ทำไมยังเหลือสามอยู่เลยอ่ะ
Nope, nope. Nope, nope.
นี่ไงไง เป็นไง iPad Air ห้า กินไก่ไปเลยครับ อันนี้ผมเล่นปลาเมื่อกี้เกือบจะ สี่สิบ นาทีนะ ความร้อนเนี่ยไม่ร้อนเยอะนะ ก็จะมีจับแบบอุ่นๆมือบ้างตรงประมาณบริเวณนี้นะ ก็อุ่นๆเล็กน้อยครับ แล้วก็แบตเตอรี่ครับ เล่นเมื่อกี้ผมจำให้ผมเล่นประมาณ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะ ตอนนี้เหลือประมาณ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ ก็แบตลดไปประมาณ อ่าใช่ลดไป สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ ก็ถือว่าไม่เยอะนะ เกือบชั่วโมงแต่แบตลดไปแค่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก็ถือโอเคอยู่ การเล่นเกม PUBG Mobile เยี่ยมก็เล่นได้ไหลลื่นครับ เกมต่อมาเดี๋ยวเรามา test เกมนี้ดีกว่าครับ เกมที่กินสเปคสุดในเกม mobile ครับ นั่นคือเกม Genshin Impact นั่นเองครับ เดี๋ยวผมจะมา test กับ iPad Air ห้า ครับ ซึ่ง iPad Air ห้า เนี่ยมันจะมีความพิเศษของที่มันเนี่ยสามารถต่อกับพวกจอยแบบนี้ได้ครับ มาเดี๋ยวเราจะทดสอบเล่นให้ดูว่ามันเป็นอย่างไรบ้างครับมาดู setting กันหน่อย ผมตอนนี้ผมคือผมเล่นที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ผมอัดจอไปด้วยครับ แล้วก็เล่นกับ Wi-Fi ต่อบลูทูธกับจอยตัวนี้นะอ่าเราดู setting ของเกมนี้กันหน่อยครับ Genshin Impact มา กราฟิกตอนนี้คือผมเนี่ยปรับเป็น High นะ แล้วก็ตัด frame rate เนี่ยที่ หกสิบ frame rate นะ เครื่องเนี่ยยังไม่ overheat มากนะ ยังไม่ขึ้นแบบสีแดงนะ อ้าวโอเคยังพอเล่นได้ปกติมา Genshin Impact ครับ ภาพก็สวยนะ นี่ผมเปิดสีสุดนะ นี่เปิดไฟสุดเลยครับ สีสันภาพสวยดีครับ อืม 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 ไหลลื่นดีนะ ใช้จอยเล่นก็โอเคครับ ใครอยากเล่นเกมแบบจอใหญ่ๆ Genshin Impact นะ โอ้ย iPad นี่คือตอบโจทย์ครับ จอใหญ่แล้วก็ต่อกับจอยได้เนี่ยโหถือว่าเกม เกมเมอร์นี่ชอบครับ แต่เล่นเรื่อยๆอย่างเงี้ยไม่รู้ว่า แบตเนี่ยจะอึดขนาดไหนครับ เมื่อกี้เล่น PUBG ก็แอบแบตลงเยอะอยู่เหมือนกันนะ PUBG เนี่ย ก็นี่ครับเมื่อกี้ก็มีจังหวะ frame rate ตกเล็กน้อยกระตุกเล็กน้อยครับ อาจจะเป็นเพราะโหลดฉากอะไรใหม่ๆ มันก็เลยมีอาการแบบสมกสมกักเล็กน้อยครับ แต่ก็ไม่ได้เจอบ่อยนะ ก็คือเมื่อกี้มาสักพักก็คือเดี๋ยวเจอรอบที่สองครับ หลังที่เล่นมาสักพักหนึ่งครับ นี่แหละครับ ใครที่ชอบเล่น Genshin Impact นะ ก็ถือว่า iPad Air ห้า ก็เล่นได้ดีครับ ก็มีแค่ตอนโหลดฉากบ้างเล็กน้อยที่จะมีอาการแบบ lag แต่ก็แบบจึ๊กเดียวแล้วก็หายเลยก็เล่นได้ลื่นเหมือนเดิมครับ ส่วนแบตเนี่ยก็เมื่อกี้ก็ดูแล้วครับ เล่นไปจะ ยี่สิบ นาทีแล้วแบตลงไปประมาณ เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ นะ ก็พอๆกับ PUBG Mobile แหละ เออ พอๆกันใกล้ๆกันใกล้ๆกันก็ เรื่องสุดท้ายครับเมื่อกี้ไปเล่นเกมหมดแล้วก็ถือว่าเยี่ยมยอดครับเรื่องของการเล่นเกมครับแต่อันนี้ครับเดี๋ยวจะมาลองใช้ของเรื่องของการปากกาแล้วก็ตัดต่อกันบ้างครับนี่ครับ Apple Pencil Gen สอง นะก็จริงๆ Gen หนึ่งอ่ะก็ใช้งานได้อยู่แล้วครับแต่ Gen สอง มันจะดีตรงที่มันสามารถแบบพวกแบบทัชตรงนี้ได้เห็นไหมตอนแรกมันเป็นตัวปากกาอยู่นะเห็นไหมพอผมคลิกสองคลิกอย่างเงี้ยปุ๊บปุ๊บเห็นไหมมันจะกลายเป็นยางลบอ่ามันจะมีพวกนี้แล้วตัว iPad เนี่ยกับปากกาเนี่ยก็มีความสามารถที่แบบว่ามันสามารถเขียน แล้วมันจะกลายเป็นตัวหนังสือได้ นี่มันจะเขียนได้แล้วมันก็สามารถแบบ ปัดขึ้นปัดลงเพื่อแบบว่าให้มันแบบแบ่งช่องไฟได้หรือจะไม่เอาก็ขีดค่าได้หมดเลยหรือจะวงกลมเพื่อจะ Copy ก็ได้เช่นกันเห็นไหมถือว่าปากกาเนี่ยโอเคมากๆนะแล้วยิ่งใครที่ไปใช้กับแอป Third Party อย่างพวก Good Note หรืออะไรพวกนี้จะทำให้ปากกาเนี่ยวาดรูปได้ดีขึ้นแล้วจดโน้ตได้ดียิ่งขึ้นถือว่าผ่านปากกาถือว่าผ่านเลยครับนี่คือเรื่องของการเขียนปากกาเดี๋ยวมาดูเรื่องของการตัดต่อกันบ้างผมใช้แอป Third Party ครับแอป Velo อ่านว่า Velo วะดีจริงๆดูเห็นไหมไหลลื่นเลยครับมันก็สามารถตัดได้คือแอปเนี่ยมันก็จะดีตรงที่มันมีพวกสติกเกอร์ใส่ซูเปอร์ได้หรือมันสามารถตัดมันเหมือนตัดบนคอมเลยครับแล้วก็ผมเนี่ยลองตัดเล่นๆดูแล้วก็โอเคนะเนี่ยนี่ดูมี เขาเรียกว่าอะไรวีเอฟเฟกของวิดีโอให้เลยนะเนี่ยแล้วมันตัดได้ลื่นๆนะเนี่ยเห็นไหมดู เนี่ยบอกเลยว่า iPad Air ห้า ตัวนี้เนี่ยเอาไปตัดต่อถือว่าโอเคมากๆเรียกว่าตัวนี้แรงตอบโจทย์ทั้งเล่นเกมและทำงานเลยทีเดียวครับ ไปใช้งานมาค่อนข้างจะหนักหน่วงเหมือนกันนะสำหรับ iPad Air ห้า ตัวนี้ครับไม่ว่าจะเรื่องเล่นเกม PUBG Genshin Impact หรือจะตัดต่อวาดรูปก็ไปลองมาให้หมดเรียบร้อยแล้วครับ จุดเด่นครับก็คือเป็น iPad ที่แรงมากๆครับ Apple เอ็ม วัน เนี่ยเลยว่าตอบโจทย์เรื่องของการเล่นเกมและทำงานมากๆครับ จอสีสันสดใส แม้ว่ามันจะไม่ใช่ตัว หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะ เล่นเกมครับเป็นยังไงครับ PUBG ครับใจลงใจโล การจับการถือไม่หนักจนเกินไปนะ แค่ต้องปรับปุ่มอะไรให้มันแบบว่าเข้ากับมือเล็กน้อย แล้วก็พูด gyro เนี่ย ตอนแรกรู้สึกว่าถ้าเป็นจอใหญ่แล้วรู้สึกว่ามันจะใช้ gyro ยากหรือเปล่า ก็ไม่ยากนะ ก็คุม gyro อยู่นั่นแหละ ก็ถือว่าโอเคมากๆกับการเล่น PUBG Mobile นะ ส่วน Genshin Impact เนี่ยก็เรียกว่าเล่นได้ดีเหมือนกันครับสำหรับ iPad Air ห้า โอ้โห Apple เอ็ม วัน นี้ต้องยอมรับกันจริงครับว่าสุดยอดมากๆ มีอาการแบบกระตุกเล็กน้อยแค่ตอนแบบโหลด map หรือตอนแบบเจอ motion blur เยอะๆเนี่ยมีครับ แต่ตอนเจอผู้ศัตรูการโจมตีแบบเอฟเฟกต์เยอะๆเนี่ยไม่เกิดการ frame rate ตกเลยถือว่าไหลลื่นมากๆครับ เรื่องความร้อนจากการเล่นเกมเป็นอย่างไรครับ ก็รู้สึกว่าอุ่นๆนะ ถ้าจับเครื่องเปล่าๆก็มีความอุ่นๆมือมั่งตรงบริเวณท้ายเครื่องนะ ส่วนเรื่องแบตอัดจอไปด้วยเปิด หกสิบ frame rate เล่นแบบต่อจอยแล้วก็ต่อหูฟังแล้วก็ทั้งเปิดทั้งลำโพงอะไรเงี้ยก็ลองมาหมดแล้วครับ ประมาณนะตัวนี้เล่นเกมประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงนะ ก็แบตลดไปประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าอึดพอสมควรเล่นเกมได้หลายชั่วโมงเลยทีเดียวครับ ภาพสวยเสียงลำโพงสองอันเนี้ยดังดี อาจจะแบบเบสอาจจะไม่ได้เยอะขนาดนั้น แต่ก็ถือว่าตอบโจทย์การเล่นเกมแบบไม่ไม่ใช้หูฟังเหมือนกันครับ ส่วนเรื่องปากกาพวกนี้เนี่ยตัวนี้เนี่ยปากกาเนี่ยทั้งงานได้ดีเอาไปตัดต่อหรือว่ารูปโอเคเลยครับ แต่มันก็ต้องมีจุดขัดใจสักเล็กน้อยนะสำหรับ iPad Air ห้า ตัวนี้ครับ หากใครเอามาพิมพ์งานจดงานเลคเชอร์งานไม่ได้ใช้งานหนักมากเล่นเกมบ้างเล็กน้อยตัว หกสิบสี่ กิกเนี่ยค่อนข้างจะโอเคแล้วครับ แต่ถ้าใครเอามาตัดงานแบบจริงๆจังๆนะ บอกเลยว่า หกสิบสี่ กิกเนี่ยไม่พอนะจ๊ะ แค่เกม Genshin Impact เกมเดียวเนี่ยก็ล่อไป สิบห้า กิกแล้วครับ ไหนจะอัดจอ ไหนจะทำคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ยผมว่าไม่พอนะ หกสิบสี่ กิก ส่วนตัวผมถ้าให้ผมแนะนำครับ เอาให้ครบๆเลยนะ แบบไม่เสียใจที่หลังนะ เพิ่มอีก ห้าพัน เอาตัว สองร้อยห้าสิบหก กิกดีกว่า ตัวนั้นนะถือว่าครบจบจริงๆครับ ผ่อนยาวๆไป ถือว่าโอเคครับ อ่ะ เดี๋ยวบล็อกแกะกล่องก็จะประมาณนี้ครับ ใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับ iPad ก็ถามกันเข้ามาได้ที่ใต้คอมเมนต์นี้นะ เดี๋ยวผมจะเข้าไปตอบให้ได้ทุกคำถามจริงสัญญาครับ แล้วก็สุดท้ายนี้ครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องเรือเล็ก Channel ของเราด้วยครับสำหรับคลิปนี้ครับ เดี๋ยวบล็อกแกะกล่องกับผมนายจอห์นวัคต้องขอตัวลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ